สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะ มองหานะคะ ชุดผ้าไทยสวยๆนะคะ คุณลูกค้าขาชุดนี้เซตนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขา2,800 บาท 2,800 บาทค่ะ คุณลูกค้าขาได้เสื้อนะคะ ได้ผ้าถุงแล้วก็ได้สไบด้วยนะคะสำหรับนะคะผ้าลายแพรวานะคะเขาบอกกันว่าเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ คุณลูกค้าขาเป็นงานทอขีดยกดอก เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนทอเครื่องนะคะ คุณลูกค้าขาใส่ง่ายใส่สบายดูแลรักษาง่ายนะคะ คุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะ สามารถสั่งตัดได้ สามารถสั่งตัดชุดนี้ได้เลย คุณลูกค้าขาราคา 2,800 บาทได้สไบสวยๆด้วยนะคะ เข้าเซตแบบนี้เลยเข้าเซตแบบนี้เลยนะคะ นุ่มใส่ไซส์ M นะคะ อก 36 เนาะเอว 30 สะโพก 40 นะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเนาะสามารถสั่งตัดได้นะคะ คุณลูกค้าขาชอบนะคะ สีไหนมีให้เลือกให้ช็อปนะมีให้เลือกให้ช็อปด้วยนะคะสำหรับผ้าลายแพรวานะคะ นอกจากสีชมพูบานเย็นแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกหลากหลายสีให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปนะคะรวมไปถึงที่เห็นด้านหลังอันนี้เป็นผ้าตัดชุดสีแดงนะคะ คุณลูกค้าคะเป็นผ้าไทยลายแพรวาลายใหม่สีแดงนะคะ สีแดงส้มสวยๆนะถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบสนใจ คุณลูกค้าก็สามารถสั่งตัดได้ คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดได้นะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งเนาะสวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าขาพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งเนาะงานสั่งตัดนะคะ รอไม่นานนะ7-10 วันแค่นั้นนะคะ คุณลูกค้าขาสำหรับนะคะงานสั่งตัดของร้านแม่มะลิผ้าไทยนะ คุณลูกค้าขานี่เลยเห็นไหมคะ มีสไบเข้าเซตกันแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับนะคะคุณลูกค้าที่สั่งตัดนะชุดนะคะ คุณลูกค้าขาชุดไทยนะคะ ชุดไทยลายแพรวาแบบนี้นะ คุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลย คุณลูกค้าสามารถสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ จะมีสไบเข้าเซตกันแบบนี้ให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้านะแถมให้ฟรีแถมให้ฟรีนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สั่งตัดนะคะ ชุดไทยลายแพรวาคุณลูกค้าขาแต่ขอแจ้งตามนี้นะ คุณลูกค้าขาผ้านะคะ ที่เป็นลายแพรวาจะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนนะจะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนไม่ใช่ผ้าไหมนะคะ แต่ถ้าผ้านะคะที่เป็นสำหรับตัดเสื้อมีรุ่นเดียวเท่านั้น คือผ้าไหมทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าขาเนี่ยที่นุ่มนะคะนำมาตัดนะคะนำมาจำหน่ายให้กับคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าขาถ้าลายแพรวาจะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนถ้าลายแพรวาจะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ คุณลูกค้าขาชุดนี้เซตนี้เลยคุณลูกค้าขาจะรับเป็นเซตสีแดง หรือว่าจะเป็นสีชมพูบานเย็นนะคะ แล้วก็สำหรับเสื้อคุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ทางช่อง YouTube กดติดตามกด Subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยเข้าดูเข้าชมได้เลย มีหลากหลายคอลเลกชันมีหลากหลายแบบให้เลือกนะคะ รวมไปถึงผ้าถุงผ้าไทยคุณลูกค้าขาผ้าถุงก็มีหลายแบบเช่นเดียวกัน คุณลูกค้าเข้าไปดูได้เลยนะ มีผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ แบบป้ายปิดติดซิปข้าง แบบป้ายเปิดติดซิปข้างคุณลูกค้าขาเยอะแยะมากมายเสื้อวันนี้นุ่มใส่เป็นทรงไทยจิตรดาคุณลูกค้าขาและที่สำคัญนะมีอีกหลากหลายทรงมากๆนะคะ ถ้าอยู่ในหุ่นจะเป็นปกเทเลอร์นะคะ คุณลูกค้าเนาะมีคอจีนวีคอจีน คอกลมวีนะคะ คุณลูกค้าขาทรงไทยเรือนต้นนะคะ เยอะแยะอีก แล้วก็เป็นคอปาดก็มีคอห้าเหลี่ยมคอสี่เหลี่ยมนะคะ คอวีก็มีนะคะ คุณลูกค้าเนาะเข้าดูเข้าชมเพิ่มเติมทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยก่อนนะคะ คุณลูกค้าขากดไลค์นะคะ คุณลูกค้าขากดไลค์กดแชร์นะคะ คุณลูกค้าขากดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยได้เลยเนาะเข้าดูเข้าชมได้เลย เข้าดูเข้าชมได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้า เยอะแยะมากมายหลากหลายแบบหลากหลายรายการนะคะ คุณลูกค้านะฝากด้วยละกันเนาะผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ แต่ถ้างานสั่งตัดนะมีโอนมาจำงานสั่งตัดนะคะนอกเหนือจากแจ้งรายละเอียดเรียบร้อยมีโอนมาจำด้วยนะคะ คุณลูกค้านะขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ มาจัดตัดชุดไทยกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรากันเยอะๆนะคะ พี่ๆคะขอบพระคุณค่ะ